สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ เป็นวันพฤหัสบดีใส่เสื้อสีส้มนะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะวรดาก็เอา ผ้าคลุมไหล่พื้นใหญ่นี้มาใส่โชว์นะคะ อันนี้ผ้าคลุมไหล่ลายกุหลาบปกติพื้นละเก้าร้อยนะคะ อ่าอันนี้เราก็จะมาจัดโปรเพียงผืนละหกร้อยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สวยแล้วผ้าซิ่นเนาะจากผืนละพันสองเรายกแค่เก้าร้อยบาทนะคะ มาวันนี้นะคะ ได้ไม่กี่ผืนนะคะ วันนี้ได้ไม่กี่ผืนนะคะ ได้มาแค่สามสามผืนนะคะ เป็นผ้าซิ่นสามผืน เป็นผ้าชุดสองชุดนะคะ ลายใหม่เลยนะคะนี่ค่ะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายเข้ามาเลยนะคะ สวยสีเข้มงามนะคะ ผ้าเครือคามทั้งทางพุ่งทางยืนเรียกว่าผ้าดอนกอยเนาะเราจัดโปรเพียงผืนละเก้าร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจทักทักเข้ามานะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ สินค้าไม่ได้มีตลอดนะคะสองอาทิตย์แล้วนะคะที่ไม่ได้และยังลูกค้ายังอยากได้ลายที่มาเดิมๆก็ยังทอไม่เสร็จเนาะ ยังทอไม่เสร็จค่ะเราทออยู่นะคะนี่ค่ะ สวยค่ะผืนละเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ผืนไหน สวยค่ะผ้านิ่มนะคะ ผ้านิ่มทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ เราจัดโปรเพียงผืนละเก้าร้อยบาทนะคะ ต่อมาลายนี้นะคะ ลายนี้ก็สวย รอบที่แล้วหมดไปแล้วนะคะ ลายนี้ไม่มีนะคะลายนี้สวยค่ะ คนละลายนะคะ ที่วรดาขายไปคนละลายเลยนะคะ วันนี้งามมากนะคะ เพิ่งมายังไม่โพงดูลายนะคะ ลายงามมาก เราก็ขอจัดโปรให้ท่านเพียงเก้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรา number one สินค้าเราพร้อมจะนำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษ จากผืนละพันสองเราขายแค่เก้าร้อยบาทนะคะ สวยจริงๆ งามแท้แน่นอนยังไม่โพงเลยนะคะเพิ่งมานะคะ เดี๋ยววรดาก็จะโพงให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ โพงไว้เลยนะคะ หากวรดามีเวลาจะโพงไว้เลย ถ้าไม่มีเวลาก็เมื่อท่านเอาวรดาโพงให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ แล้วช่วงนี้วรดาก็มีของแจกของแถมให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ไอเดือนคล้ายวันเกิดของวรดานะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สามนะคะ อันนี้รอบที่แล้วขายหมดเลยนะคะ อันนี้เพิ่งมาวันนี้นะคะ มาวันนี้นะคะ ลายใหญ่นะคะ ตัวนี้สวยเห็นไหมคะ ท่านดูลายดีๆนะคะ สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ ลายใหญ่งามค่ะ ลายใหญ่สวยนะคะ เป็นผ้า เป็นผ้า ดักเด้เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เป็นผ้าของดอนกอยผ้านิ่มมากนะคะ จากผืนละพันหกพันเจ็ดนะคะ เรามาขายแค่เก้าร้อยบาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ อันนี้เป็น number สามนะคะ สวยค่ะ สินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปก วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงเก้าร้อยบาท พ่อแม่พี่น้องอยากเอาไปฝากไปต้อนหรือไปงานเกษียณก็โอเคนะคะ สวยสุดคุ้มสุดคุ้มจริงๆนะคะ มีอยู่สามผืนนะคะผืนเดียวขนาดกว้างหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะคะ ความยาวสองเมตร แต่ความยาวอาจจะเกินไปบ้างก็ไม่นิดหน่อยนะคะ แล้วเรามาตัวนี้เป็นผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดนี่ค่ะผ้าชุดนี้ก็สวยค่ะเป็นเครือคามเหมือนกันนี่เห็นไหมคะลายสวยงามนะคะรอบที่แล้วก็มานะคะรอบนี้มาอันไหนที่ขายได้เราก็ต้องสั่งทออีกผ้าชุดเรายังติดค้างลูกค้าอยู่ตั้งหลายชุดนะคะเพราะท่านจองไว้นะคะจากผืนละชุดนี้ชุดละ สองพันห้าร้อย เราขายแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักทายกันเข้ามา หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะหรือเราจะจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องในเนื่องในโอกาสนะคะโอกาสคล้ายวันเกิดของวรดานะคะคล้ายวันเกิดนะคะเราเห็นไหมคะสำคัญนะคะสำคัญมากเลยนะคะเห็นไหมคะ งามมากนะคะ ผ้าลายผ้าพื้นผ้าสีนะคะสวย หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นจัดโปรให้ท่านนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนาะวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเราโอเคนะคะเราจัดโปรให้ท่านนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะต้องรอรอบหน้า ก็มาเป็นลายนี้ก็สวยนะคะลายนี้ก็งามนะคะครึ่งท่อนนะคะครึ่งท่อนสวยค่ะสวยจริงๆนะคะของดอนกอยนะคะท่านดูดีๆนะคะดูลายลายงามนะคะบางคนบอกว่าลายนั้นคือลายอะไร ลายกีบปีกล้วยนะคะสวยลายกีบปีกล้วยนะคะสวยงามท่านดูดีๆลายกีบปีกล้วยเราก็ขายจัดโปรเช่นกันนะคะชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนาะชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาทอันนี้ number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการท่านทักทายเข้ามาหากท่านอยากได้ท่านทักทายเข้ามานะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะข้อสำคัญนะคะผ้ารุ่นนี้ผ้าสีเขาจะมีลายอยู่เชิงนะคะนะคะผ้าสีเขาจะมีลายอยู่เชิงเห็นไหมคะผ้าสีมีลายอยู่เชิงผ้าแบบอื่นจะไม่มีลายอยู่เชิงนะคะแต่ผ้านี้มีแต่วรดาจะเน้นนะคะเน้นที่มีลายอยู่เชิงสวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักทายกันเข้ามานะคะ แล้วในคลิปนี้เราจะมีผ้าซิ่นของลิซ่านะคะลิซ่าสองเชิงนะคะดูดีๆลิซ่าสองเชิงปกติขายผืนละเก้าร้อยบาทนะคะเก้าร้อยหรือ หนึ่งพัน บาทขายผืนละ หนึ่งพัน นะแต่คลิปนี้วรดาจัดโปรให้ท่านเพียงผืนละแปดร้อยบาทนะคะลิซ่าสองเชิงนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการผืนไหนทักทายกันเข้ามานะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นอันนี้ขอยกให้ท่านเป็น number หกนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกคนพร้อมที่จะซื้อทุกคนพร้อมที่จะรับ add ไลน์เข้ามาได้นะคะเพียงแปดร้อยบาทนะคะ ขายถูกๆสุดๆเลยนะคะลิซ่าสองเชิงโอเคอันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะลิซ่าสองเชิงเหมือนกันท่านดูดีๆนะคะแต่ละผืนแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะแตกต่างกันนิดหนึ่งท่านดูลายดีๆนะคะแต่ละลายจะแตกต่างกันนะลิซ่าเหมือนกันแต่คนละเชิงคนละลายนะอันนี้ number เจ็ดเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะขอให้ท่านทักทายเข้ามาขอให้ท่าน add ไลน์เข้ามาขอให้ท่านดูดีๆว่าท่านชอบผืนไหนนะคะอันนี้ number เจ็ดนะคะ แปดร้อยบาทนะคะจากผืนละพันนะคะเราขายแค่แปดร้อยบาทเนาะค่าส่งก็เหมือนเดิมรอบละห้าสิบบาทนะคะแล้วเราก็มาอีกนะคะอันนี้ก็ลิซ่านะคะ ลิซ่าตัวนี้จะเป็น ลายใหญ่กว่านะคะ ท่านดูดีเห็นไหมคะ ลายใหญ่ขึ้นมานะคะ แตกต่างกันนะลิซ่าแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะ แต่ด้านด้านขึ้นเนี่ยขึ้นเฉียงขึ้นกี่เนี่ยกี่เนี่ยขึ้นเส้นเดียวกันแต่จะแยกออกคนละส่วนเนาะเราก็บรรยายไม่ถูกเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ใช่คนทอเนาะเห็นไหมคะนี่สวยค่ะปืนนี่เป็นปืนใหญ่นะคะ สวย number แปดนะคะ เราก็จัดโปรเหมือนกันเพียงแปดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามานะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าสวยๆก็เข้ามาในช่องวรดาผ้าครามนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายพร้อมนำเสนอให้ท่านทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงแปดร้อยบาทลายลิซ่าใหญ่นะคะ สวยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เรามีผ้าสวยๆมานำเสนอให้ท่านสามคลิปนะคะ เดี๋ยวท่านดูแล้วท่านก็ดูข้างบน อี พี ที่ร้อยกว่าแล้วนะคะ ที่ยกขึ้นมาก็คือเรียกว่า number นะคะ เรียกว่า number เนาะอันนี้เป็น number ท่านอยากได้ อี พี ไหนเบอร์อะไรขอให้ท่านแคปหน้าจอแล้วส่งโทรหาวรดา หรือหากท่านไม่เป็นโทรหาจากเบอร์โทรมาเลยนะคะ โทรโดยตรงมาเลยวรดาจะ add ไลน์ให้ท่าน หรือหากท่านมีลูกหลานอยู่ใกล้ก็ให้ลูกหลาน add ให้เลยนะคะวรดาจะเปิดเบอร์โทรด้วย add ไลน์ด้วยเบอร์โทร add ง่ายค่ะ add เข้าได้เลยนะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตากับขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อากาศไม่ปกติค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตาค่ะ ขอบคุณค่ะ